ขององค์หลวงตา
อืม
ได้ยึดเอาศีล ของนักบวชที่มาคือตลอดเวลาการบูรณาการให้เกิดการอยู่ร่วมกันไปก่อนการอบรมความรัก
โอ้ใหญ่มากเลย
สามารถอบรมได้ทันที ศีลของเราศีลของเรา เมื่อศีลของเราบริสุทธิ์หมดจดแล้วแม้ว่าเราเนี่ยกิเลสจะมีอยู่ในหัวจิตหัวใจของเราก็ตามแต่เราก็เป็นบุคคลที่มีศีลอันสมบูรณ์อันบริสุทธิ์นั่นเองเพราะศีลนั้นเป็นเครื่องชำระเพียงแค่กายวาจาของเรายังไม่สามารถเข้าไปชำระจิตใจของเราได้จิตใจของเรานั้นต้องอาศัยปัญญาอาศัยสมาธิและปัญญาเป็นเครื่องชำระจิตใจของพวกเราให้ใสสะอาดปราศจากทุกมลทินจากกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเราชำระเกี่ยวกับกายวาจาของเราด้วยศีลดีแล้วเพียงที่จะมาอบรมจิตอบรมใจชำระจิตใจของเราในเบื้องต้นก็คือสมาธิสมาธิจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะจิตใจนั้นมีความสงบ
นี่น้องเมย์
ขึ้นมาเสียก่อนเมื่อจิตใจที่มีความสงบแล้วจิตใจนั้นจะมีความอิ่มไม่หิวกระหายในอารมณ์เรื่องราวต่างๆที่พวกเราจะมาอบรมจิตอบรมใจของเราเองมีความสงบเป็นเบื้องต้นนี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะถ้าจนกระทั่งถึงความฟุ้งซ่านเข้ามาครอบงำจิตใจของเราได้ในขณะ
ป้าเดินแล้วนี่ป้า